สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนพี่แป้งชมลงคลิปนี้ตอนเวลาตี 4นะคะเพราะของมันมาพอดีพี่ก็เลยรีบทำลงนะคะเดี๋ยวพี่แป้งชมจะไปนอนแล้วนะคะน้องคนไหนนะคะที่มาดูคลิปในตอนเช้าเวลา6โมง7โมงนะคะเช็คสต็อกของก่อนนะคะจะมีลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะกดเข้าไปในลิงก์ก่อนนะคะที่เป็นของนะคะน้องๆแล้วก็ดูว่ามันเหลือกี่ชิ้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันใช้เวลาไม่เกิน10นาทีอยู่แล้วค่ะในการทำของฟรีชิ้นนี้นะดาบอันนี้นะคะเป็นดาบนินจาฮาโตริคาตานะนั่นเองนะคะเขาแจกเพียงแค่5,000 ชิ้นเมื่อน้องใส่มาเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมซึ่งแบบนี้น้องๆหลายๆคนน่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วนะไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างเมื่อน้องเข้ามาแล้วให้น้องทำการกดเล่นได้เลยนะคะพี่แป้งชมจะอธิบาย quest ให้ฟังค่ะว่าต้องทำยังไงคลิปนี้นะคะน้องๆเขาแจกเป็นดาบคาตานะก่อนนะคะซึ่งพี่แป้งชมยังไม่รู้นะคะว่าเขาจะแจกเคียววันไหนฉะนั้นน้องๆที่ใครอยากได้เคียวเนี่ยก็ต้องรอก่อนนะคะซึ่งแป้งแนะนำให้น้องๆเนี่ยทำ quest รอตั้งแต่ดูคลิปพี่แป้งชมได้เลยนะซึ่งพี่จะพาไปทำ part 1ก่อนนะคะน้องๆถึงจะเปิด part 2ได้อย่างแรกเลยนะคะน้องๆเก็บไอ้ดาบสีฟ้านี้ใน map นะคะทั้งหมด 50 อันก่อนนะคะมันอยู่ใน quest part แรกนั่นเองนะคะพี่แป้งไม่แน่ใจว่าหากน้องๆเนี่ยไม่สร้าง tycoon น้องๆจะมีอาวุธหรือเปล่าเพราะจำเป็นจะต้องมีอาวุธนะคะน้องๆก็จะต้องไปตีบอสเหมือนกันทำการเก็บ 50 อันแล้วจะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะคะจากนั้นเราจะไปตีบอสทั้ง 3 ตัวค่ะมาตรงรูปหมูที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะน้องๆจากนั้นยืนรอสักพักนะคะน้องๆแล้วไอตัวสีขาวๆแดงๆจะออกมาน้องๆทำการตีได้เลยพอมันตายปั๊บนะคะจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นะคะจากนั้นให้น้องๆเนี่ยตามพี่แป้งชมมาได้เลยนะคะตรงปราสาทสีแดงๆดำๆแบบนี้ตัวโลกิจะออกมาน้องๆก็ทำการตีตัวโลกินะคะตีจนกว่าเขาจะตายนะคะเพราะมันเป็น quest เหมือนกันนะคะน้องระวังคนลาดด้วยนะเพราะน้องตีเสร็จจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ค่ะต่อไปไปตีฮาโตริกันซึ่งฮาโตริเนี่ยจะอยู่ตรงสวนสาธารณะนะคะน้องๆระหว่างปราสาทสีม่วงกับปราสาทสีแดงนั่นเองค่ะให้น้องๆทำการตีนะคะไอตัวสีแดงตรงนี้นะคะให้ตายนะคะจากนั้นจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกน้องๆกดคำว่าอ้างสิทธิ์ก่อนนะเพื่อรับอาวุธไปเปิด part 2นั่นเองซึ่ง part 2ก็ตีบอสอย่างเดียวค่ะน้องๆง่ายมากๆนะคะมาที่สวนสาธารณะที่มีกำแพงตรงนี้กระโดดเข้าไปได้เลยนะคะจากนั้นน้องๆจะเจอที่มันเป็นตัวสีฟ้าๆแบบที่มันเป็นเหมือนหมาป่าตรงนี้น้องๆทำการตีเขาให้ตายนะคะซึ่งหากตัวน้องๆตายน้องๆต้องมาตีใหม่นะคะจากนั้นมันจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกแล้วน้องๆเนี่ยกระโดดออกมานะคะมาฝั่งนี้นะคะที่มีสิ่งก่อสร้างนะคะตีตัวสีม่วงๆตรงนี้นะคะน้องๆตีจนกว่าเขาจะตายนะคะจากนั้นพอตายปั๊บขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกน้องสามารถกดอ้างสิทธิ์ที่เป็นดาบคาตานะได้ค่ะส่วนเคียวที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเป็นเคียวภายในเกมนะคะส่วนเคียวของจริงที่เป็น UGC เนี่ยจะมาวันอื่นนะคะมาวันไหนเดี๋ยวพี่แป้งชมจะรีบทำคลิปบอกน้องๆเลยค่ะอัปเดตนะคะแบบนี้จะมีของฟรีมาแจกเยอะมากๆเลยที่เป็นอาวุธติดหลังเท่ๆเนี่ยใครที่อยากได้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ